หมอสุวัฒน์เป็นหนึ่งในคณะแพทย์ที่ได้ไปเรียนรู้ดูงานด้านจิตอาสาที่มูลนิธิพุทธฉือจี้
สิ่งที่เราไปเห็นที่ไต้หวันคือว่า ใครถนัดอะไรทำอย่างนั้น ที่โรงพยาบาลในไต้หวันเราก็เห็นอาสาสมัครเล่นเปียโนให้คนไข้ฟัง พอกลับมาเนี่ยผมก็ไปพูดที่ชมรมผู้สูงอายุ
รู้สึกว่านี่ก็ดีมากดีมากๆเลย
คุณลุงอยากจะมาเป็นอาสาสมัคร แต่คุณลุงทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากเล่นไวโอลิน
ทุกเช้าวันพุธที่ตึกผู้ป่วยนอก เสียงไวโอลินของลุงจรัสวัย แปดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน ได้ทำหน้าที่ขับกล่อมผู้ป่วยอื่นๆ ให้คลายทุกข์
บรรยากาศดีหน่อยเนาะ
คนที่มารักษากายก็มันได้บายใจนะ
ฟังแล้วก็ชื่นใจ ชอบก็ร้องออกไปเลยวันนั้น
และโรงพยาบาลอื่นมีไหม
เสียงเพลงของลุงจรัสเริ่มคุ้นหูชาวเทพาที่มาโรงพยาบาลมากขึ้น ต่างไปจากเมื่อสองเดือนก่อน
เพลงแรกนี่ผมจำได้ว่าชาวบ้านงงมาก พอเพลงที่สามจบเนี่ย เสียงปรบมือนี่ดังขึ้นกราวเลย ลุงก็บอกว่ามีความสุขมาก แล้วลุงมาเล่นด้วยใจที่อยากจะมา ถ้าหมอเจาะเลือดผมวันนี้นะ รับรองได้เบาหวานผม น้ำน้ำตาลผมต่ำลงแน่นอน เพราะมันมีความสุข
มันเกิดความปีติขึ้นมาในใจเราเนี่ย โอ้ย ดีมากเลย
นอกจากลุงจรัสแล้วยังมีอาสาสมัครนักร้องหญิงทั้งขาประจำและขาจรมาช่วยร้องเพลงคลอไปด้วย เป็นเสียงเพลงที่ออกมาจากหัวใจ แม้แต่หอผู้ป่วยในเสียงเพลงอาสาก็ยังเข้าไปขับกล่อมถึงที่
คิดถึงแม่ค่ะ รู้สึกดีค่ะ อืม มันรู้สึกอบอุ่นดีอะค่ะ
ทำให้คนอื่นเขามีความสุขความสบายใจใช่ไหมถึงป้าก็มีความสบายใจไปกับเขาเลย
ผมว่าคนเราถ้ามีโอกาสนะ ช่วยเขาได้ก็ต้องช่วย
ดีใจมากภูมิใจมากที่สามารถทำตรงนี้ได้ ทำให้คนอื่นมีความสุขได้
ความที่เป็นอาสาสมัครหรือจิตอาสาเนี่ยเป็นต้นทุนที่สำคัญมากที่จะมาช่วยเติมแต่งทำให้สุขภาพเนี่ยมีความหมายครอบคลุมทั้งสี่มิติ
คือกายดี ใจดี สังคมดี จิตวิญญาณดีที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบถึงกัน และแผ่ขยายกว้างออกไป เมื่อคนคนหนึ่งลุกขึ้นอาสาทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่น แม้เป็นเพียงคนเล็กๆ แต่ก็เป็นแรงสำคัญที่ช่วยเติมแต่งสังคมให้เปี่ยมสุขและน่าอยู่